สวัสดีครับผมช่องหลายมาแว้วนะผมวันนี้ตกเย็นแล้วนะผมผมก็จะมาทำ กับข้าวนะผมเมนูวันนี้คือต้มอึ่งนะครับผมต้มอึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ พาไปดูวิธีการต้มอึ่งว่า มีอะไรบ้างนะผมนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะผมก็ มีคน เขาเอาอึ่งมาขายนะผม แต่ว่า เขาเอามาให้ให้คุณแม่ผมนะผมนะครับเราไม่ได้ซื้อนะผม เขาเอามาให้คุณแม่ นะครับ พี่ข้างบ้านนะผมนะครับเป็นญาติกันนะผมเวลา ไม่มีกับข้าว แกก็จะเอากับข้าวมามาให้นะผมพวกปลาเอยอึ่งเอยนะผมนะครับถ้าแกไปหาปลาได้เยอะแกก็แบ่งมาให้ ครอบครัวผมนะครับผมนะครับก็ขอบคุณนะผม พี่นะครับก็เป็นญาติกันนะผมนะครับบ้าน ใกล้เรือนเคียงนะผมอยู่บ้านติดกันเลยนะครับผมนะครับ เรา ก็ ใช้เตาถ่านนะผมในการทำกับข้าวนะครับเตาแก๊สเราไม่มีนะครับผมเราใช้เตาถ่านนะครับ ไปไปดูเลย นี่นะครับผมนี่คืออึ่งนะครับผมนะครับดูใกล้นะครับผม นี่ นี่ผมก็จะต้มอึ่งนะครับก็ต้องทำเครื่องก่อนนะผมอันดับแรกเราก็ ต้มน้ำนะผมต้มน้ำเพื่อที่จะลวกอึ่งแล้วก็เราก็จะ เอา ตับไตไส้พุงของอึ่งออกนะผมนะครับแล้วก็เรามาต้มแล้วก็ปรุงนะผมนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีพริก ข่าตะไคร้ แล้วก็ กระเทียมนะครับผมนะครับ ครับนี่นะครับเครื่องที่ผมตำไปแล้วนะผมนะครับ นี่ตำนะครับเราก็โขลกโขลกตำให้คลุกเข้ากันนะผมให้ละเอียดนะผมนะครับก็มีพริก กระเทียมตะไคร้ ข่านะครับแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับผมนะครับเราก็จะนำ เครื่องพริกแกงที่เราตำนะครับเพื่อที่ไปใส่หม้อนะครับผมนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะครับ ต้องมีใบมะขามผมต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็มีใบ แมงลักนะผมนะครับ นี่นะครับผม ไปเดี๋ยวผมก็จะ นำเครื่องไปใส่หม้อนะผม นี่นะครับ นี่ครับน้ำมัน ร้อนแล้วเราก็เอาเครื่องมาใส่นะครับผมนะครับใส่เครื่องลงใส่หม้อนะครับแล้วก็ เอาใบมะขามใส่ทีหลังนะครับแล้วก็ใบ แมงลักนะครับผมนะครับ แล้วก็ปรุงนะครับ ใส่ชูรสรสดีนะครับผม ลงไปเล็กน้อยนะครับผมนะครับพอประมาณนะครับ นี่เวลาสุกแล้วผมก็จะ หอมมากนะแม่ๆนะผมนะครับ ใช้เตาถ่านนะผม นะครับ ใช้ฟืนนะผมในการทำกับข้าวนะครับผมนะครับ แล้วก็จะใส่ เครื่องปรุงนะครับผม นี่ก็เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะผม นี่เราก็จะเอา ใบมะขามนะครับผมนะครับ แล้วก็ ใบแมลงลักนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะทำขั้นตอนสุดท้ายนะผมนะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับ ทิ้งไว้สักพักแล้วก็จะ ทำการเอาขึ้นนะครับผมนะครับทำการตักนะครับผมนะครับ นี่นะเวลาเราทำกับข้าวใส่ใช้เตาถ่านเตาฟืนนะผม รสชาติของอาหารมันก็จะกลมกล่อมนะผมแล้วมันจะหอมของ ของถ่านนะครับ แล้วก็ของกลิ่นควันนะครับของ ฟืนกับถ่านนะครับผมนะครับ มันจะได้รสชาติที่ต่างจากการใช้ เตาแก๊สนะผมนะครับ เวลาเราทำข้าวใช้เตาถ่านนี่คือแบบรสชาติอาหารมันจะต่างต่างกันกับ เตาแก๊สมากนะผมนะครับ นี่ครับพอผมทำกับข้าวเสร็จนะครับ ผมก็จะไปล้างจานนะผมล้างจานเสร็จก็จะ พาคุณแม่ไปอาบน้ำนะผมนะครับ แล้วก็เก็บเสื้อผ้า ที่ผมซักของคุณแม่ไว้นะผมนะครับ นี่นะครับใกล้จะสุกแล้วนะผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะตักมา ให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูได้ได้ดูนะครับได้ทานนะผมทานร่วมกันนะผมนะครับกับข้าวเย็นวันนี้นะครับก็จะเป็น ต้มอึ่งนะผมต้มอึ่งนะครับ เย็นนี้นะผมต้มอึ่งนะครับ ไหนเรามา ชิมดูสิ นี่นะครับผม เข้ามาใกล้ๆนะผมนะครับนี่มาดูในหม้อนะผมนี่ นี่นะครับ นี่เห็นไหมนี่นะครับ อันนี้จะสุกแล้วนะผมนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะผมนะครับ นี่นะครับแม่ก็ทำการต้มอึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับผมนะครับ ต้มอึ่งอึ่งใส่ใบมะขามนะครับผมนะครับ จะได้กินปีหนึ่งก็จะได้กินช่วงฤดูฝนนะผมนะครับอึ่งจะออกช่วงฤดูฝนนะผมฝนตกฟ้าร้องอึ่งก็เริ่มออกแล้วนะครับผมนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวอึ่งนะแม่ๆนะครับผมนี่นะครับเป็นตัวเลยนะผม อ่าก่อนที่เราจะทำนะผมเราต้องต้ม ลวกอึ่งก่อนนะผมลวกอึ่งแล้วก็เราก็ทำการ เอาตับไตไส้พุงของอึ่งออกนะผมนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอา เศษอาหารของอึ่งนะครับผมออก นะครับ จากนั้นเราก็ เอามาต้มแล้วก็ปรุงนะครับผมนะครับ ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับผม แล้วก็ปรุงใส่ตะไคร้ข่า แล้วก็พริกกระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ตำตำตำคลุกคลุกคลุกแล้วก็ใส่แล้วก็ปรุงด้วยรสดี แล้วก็ผงชูรสนะครับผมนะครับ รสชาติจะ เป็นอาหารที่แบบอาหารอีสานแบบรสชาติกลมกล่อมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับแม่ ครับผมมามากินต้มอึ่งด้วยกันนะครับแม่นะครับผมนะครับ ต้มเสร็จแล้วนะผมจะชิมให้แม่แม่ ดูหน้าจอนะครับผมนะครับ กินกับข้าวคืออร่อยมากนะผมนะครับ นี่นะครับผม มันบ้านนะครับแม่ อร่อยมากครับผมอร่อย คือแบบรสชาติมันจะออก เผ็ดๆร้อนๆนะผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเครื่องเทศนะผมนะครับ มันจะหอมแบบ กลิ่น กลิ่นของธรรมชาติอร่อยนะผม เนื้อมันจะแบบ นุ่มๆนะครับ แล้วก็หอมๆนะผม แล้วก็ กระดูกจะอ่อนนะผม กินกับข้าวนะครับ อร่อยเลยนะครับผมนะครับ นี่นะครับผม เมนูอาหารเย็นเย็นนี้นะครับผมนะครับ แม่แม่ พากันได้อะไรทานกัน เนาะเย็นนี้นะครับผมนะครับ มากินต้มอึ่งด้วยกันนะครับแม่แม่นะครับผมนะครับ นี่ต้มอึ่ง ชิมอีกนิดนึง อืมอร่อยมากนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ขอตัวไปล้างจานก่อนนะผมล้างจานเสร็จก็จะ พาแม่อาบน้ำนะผม นะครับอาบน้ำเสร็จก็จะ หาข้าวกินนะผมนะครับเย็นนี้ก็ต้มอึ่งนะผมต้มอึ่งนะครับ ไป ครับเดี๋ยวผมก็จะทำการล้างจานนะผมนะครับล้างจาน นะครับ ล้างจานเสร็จก็จะพาแม่ไปอาบน้ำนะครับแล้วก็จะพากินข้าวนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ถ้วยชามนะครับ นี่นะครับจานที่ผมจะล้างนะครับผมนะครับ เย็นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาแม่มาล้างจานด้วยกันนะครับ มาครับแม่ล้างจานด้วยกันนะครับผม ร่วมกันล้างจานนะครับผม ล้างจานเสร็จก็จะอาบน้ำให้คุณแม่นะครับ แล้วก็จะพากันเตรียมตัวกินข้าวเย็นนะครับผม ข้าวเย็นนี้ก็มีต้มอึ่งนะครับผมนะครับ มีต้มอึ่งอย่างเดียวนะผม คุณแม่ บ่นอยากกินอึ่งนะผมนะครับ พี่ข้างบ้านก็เห็นว่าอยากกินแกก็ไปจับมาให้นะครับผมเมื่อคืนฝนมันตกนะครับผมนะครับ กิจวัตรประจำวันของผมก็จะ ดูแลคุณแม่นะผมนะครับ ดูแลคุณแม่ เอาข้าวให้แม่กินนะผมทำกับข้าวทำอาหารนะครับแล้วก็ ล้างถ้วยล้างชามนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะครับ ดูแล คุณแม่อยู่ตลอดนะผมไม่ให้คลาดสายตานะผมนะครับ กินข้าวต้องทำกับข้าวแล้วก็ เอายาให้คุณแม่กินนะผมให้ยาให้แม่ทานนะครับ พอล้างจานเสร็จผมก็จะ เริ่มจะ เก็บของจากข้างนอกครับผมเอามาไว้ข้างในนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะครับ แล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับ ช่องบุญหลายมาแววนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็คุณแม่นะครับผมนะครับ รักกดไลค์ใช่กดแชร์นะผมถ้าอยากมีคนคอย take care กดแชร์กดไลค์นะครับแม่ๆนะครับผมนะครับ ขอบคุณครับ บาย